ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองมาจากแบบนี้ มาเป็นแบบนี้ ผมทำได้ยังไงเหรอ มาดูกัน เคยปะกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน แต่เพื่อนๆที่ไปกินด้วยเนี่ยอ้วนกันหมดทุกคนเลยอะแต่เราก็ยังเท่าเดิมเป็นคนหนึ่งที่กินทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะ เป็นชาบู อะไรก็ตามที่เขาบอกว่ากินแล้วอ้วน ผมกินหมด สุดท้ายก็ไม่อ้วน จนกระทั่งผมมาเจอว่าผมอะยังกินไม่มากพอ และมากพอมันคืออะไรล่ะ ก็คือเมื่อก่อนผมกินแค่3มื้อ ผมเปลี่ยนมากิน5มื้อ โดยที่เน้น carb เยอะๆเลยเป็นหลัก แล้วก็ตามด้วยโปรตีน แล้วแต่ละวันผมกินอะไรบ้าง อย่างมื้อเช้าผมกินขนมปัง4แผ่น บวกกับเนยถั่ว แล้วก็มีข้าวปกติ มื้อกลางวันผมกินข้าวที่ปริมาณแคลค่อนข้างเยอะ carb เยอะ แล้วก็เน้นโปรตีนด้วย จะเป็นข้าวหมกไก่ ข้าวมันไก่ก็ได้ ส่วนมื้อบ่ายผมก็กินพวกไข่ลวก มีกล้วย แล้วก็มีข้าวกล่องเซเว่นก็ได้ หรืออาหารตามสั่ง ส่วนมื้อเย็นก็กินปกติอาหารที่บ้าน เน้น carb สูง แคลสูง แล้วก็โปรตีนที่สูง แน่นอนละครับ กินอย่างเดียวมันไม่พอหรอก มันต้องควบคู่กับการออกกำลังกายด้วย เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเราจะกลับกลายเป็นอ้วนและไขมันลงพุงแทน และสุดท้ายผมก็ได้ผลลัพธ์แบบนี้ แน่นอนนะครับ น้ำหนักผมเป็นที่พอใจละ แต่ไม่พอใจในกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อไม่ชัด หน้าท้องไม่ชัด และสุดท้ายผมก็ไปเจอวิธีอีกวิธีหนึ่งและเป็นวิธีที่ง่ายมาก ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายเลย แล้วผมก็ได้หุ่นจากแบบนี้มาเป็นแบบนี้ เชื่อปะสองรูปเนี้ยน้ำหนักเท่ากัน แต่เห็นไหมว่ากล้ามเนื้อชัดต่างกันมากเลย ผมทำยังไงเหรอ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าให้ฟัง